สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-31 พฤษภาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวราศีธนู แล้วก็ลัคนาธนูกันก่อน โดยจะมีดาวทั้งหมด 2 ดวง คือดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะครับ สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรนะครับไปตกในภพเรือนอลิแล้ว การที่ดาวพฤหัสบดีตกในภพเรือนอลิเนี่ยเป็นเรือนชะตาที่อาจจะดูไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนก็จริงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เสียแบบ 100% มันก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง การที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนภพเรือนอลิ คุณอาจจะต้องพยายามคิดวางแผนตรึกตรองทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบ แต่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เข้ามาได้นะครับ อะไรที่เป็นปัญหาอยู่ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคคุณจะปลดล็อกมันแก้ไขได้ อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ในช่วงของเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณนะจะร่วมกลุ่มกับดาวอีกทั้งหมด เยอะมากเลย 4 ดวง รวมกับดาวประจำตัวอีกเป็น 5 ดวง ถือว่าเยอะมากๆนะครับ 5 ดวงเนี่ยอยู่ในเรือนอลิ นั่นแปลว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะต้องระมัดระวังอย่าทำอะไรโดยการที่เอาตัวเองไปเสี่ยงกับปัญหาสิ่งต่างๆ แต่มันมีข้อที่คุณจะหนีรอดปลอดภัยได้บ้างนะครับ หรือลดทุกสิ่งทุกอย่างลงบ้างก็คือการที่เราอาจจะต้องนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวในสิ่งต่างๆนิดนึงแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันยังโชคดีอยู่ตรงที่ว่าดาวที่มาชุมนุมกันทั้งหมด 5 ดวงเนี่ยเป็นดาวที่ถูกกันหมดเลยยกเว้นดาวมฤตยูเพียงดวงเดียว ดังนั้นเนี่ยปัญหามันก็จะไม่ได้เยอะมาก แต่มันจะเป็นความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกที่ทำอะไรแล้วไม่ค่อยได้ดั่งใจ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณปรับและแก้ไขปัญหาได้นะ คุณจะสามารถไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ เราอาจจะต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยการที่เราอาจจะต้องพยายามอาสาการทำอะไรแล้วให้มันมีผลที่ดีเนี่ย แล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น ที่อาจจะได้รับการสนับสนุนและการส่งเสริมก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะดาวเนี่ยชุมนุมกันค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีการปรับและการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง อย่างกระทันหันทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่น่าจะโอเคอยู่นะครับ ยังมีดาวอื่นๆที่ยังให้การสนับสนุนอย่าไปโฟกัสแค่ดาวพฤหัสตกในเรือนอลิเท่านั้นนะครับ ดาวมันตกเรือนอะไรก็ช่างนะครับ มันไม่ได้แปลว่ามันร้าย แต่มันแปลว่าเราจะต้องหาวิธีการ ปรับและแก้ไขในจุดจุดนั้น คือจุดอริมรณะวินาศเนี่ยคือจุดบกพร่องของดวงชะตา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันเป็นเรือนชะตาที่ไม่สัมพันธ์กับลัคนาเท่านั้นเองนะ จริงๆ horasat ไทย มันไม่ได้แย่ดูแย่ขนาดนั้นหรอกนะครับ ที่ต้องเตือนเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยดวงแรงนะครับ ดวงแรงดวงแบบเหมือนดื้อแบบขนาดดูดวงยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงถูกไหมครับ เราก็อยากมีทางหนีที่ไล่ บางคนอยากฟัง บางคนไม่อยากฟัง บางคนอยากจะเอาไว้เตือนสติตัวเอง บางคนอาจจะไว้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเนาะ ประมาณนี้ผมก็ขอพยากรณ์แบบกลางๆแล้วกันเนาะ ก็อาจจะมีทั้งข้อดี แล้วก็ข้อที่ต้องระมัดระวังแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ เราไปต่อกันในเรื่องของการเงินกันเลยนะครับ การเงินของชาวราศีธนู ลัคนาธนูคือราศีมังกรของด้วยดาวเสาร์เลข3เลข7นะครับ ได้โคจรขึ้นไปในภพเรือนที่3 ก็คือเรือนเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาและเป็นตำแหน่งไม่ใช่สิ อุดมเกณฑ์นะครับ เป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยคือดาวแห่งความมั่นคง ความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นในเรื่องของความแบบก่อร่างสร้างตัว ความเป็นปึกแผ่นนะ คุณอาจจะค่อนข้างดูซีเรียสมากเลยในช่วงนี้นะครับ เพราะเราอาจจะต้องการในเรื่องของความมั่นคงของตัวคุณเอง มันเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะแบบ active นะครับ คิดวางแผนขยันกับในเรื่องของการหาเงินหาทองมากขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์นั้นร่วมกลุ่มกับดาวเกตสุริยะนะครับ คุณอาจจะมีความรู้สึกเครียดนะครับ แล้วก็กดดันนิดนึง จริงๆความเครียดนี้จะมาจากตัวเอง เพราะเราอยากจะทำยอดทำเป้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ส่วนใครนะครับที่ทำงานก็จะค่อนข้างดูมีความซีเรียสกับการทำงาน เพื่อที่เราจะหวังผลที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ บางคนอาจจะมีภาระ มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะ หรือว่าอาจจะไปผ่อนบ้านผ่อนรถที่อาจจะต้องส่งงวดเยอะแบบเนี้ย เราก็เลยค่อนข้างซีเรียสจริงจังกับการหาเงินหาทอง เพื่อที่จะมาสร้างหลักปักฐานกับความมั่นคงของตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างคือตัวผมนี่แหละครับกำลังซีเรียสกับการทำเงิน ทั้งที่ผมไม่ใช่คนลัคนาธนูเนาะ แต่ไม่ใช่ราศีธนูไม่ใช่ลัคนาธนูด้วย แต่ว่ามีความมั่นคงต่อความซีเรียสในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขยันและ active ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างดูจริงจังมาก เป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องพยายามผ่อนหนักผ่อนเบา drop ตัวเองลงมาบ้างนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นจังหวะนะยังไงก็เป็นโอกาสที่ดีได้เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับการเงินยังถือว่าหมุนได้สะพัดโอเคมากๆนะครับ การเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ สามารถที่จะลงหลักปักฐาน สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว สามารถที่จะมีความสำเร็จได้สำหรับชาวธนูนะครับ แต่ก็อย่าซีเรียสจริงจังเกินไป ปล่อยๆผ่านๆไปบ้าง แล้วก็พยายามเขาเรียกว่าเหมือนกับเราอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์ให้มากกว่านี้ แล้วคุณจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันนิดนึงในเรื่องของอังคารราหูนะครับอยู่ในภพเรือนพันธุอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าอังคารกับราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุก็จริงนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแต่อังคารราหูเนี่ยมันเป็นข้อเสียตรงที่ว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งคู่เวลาโคจรกุมกันเนี่ยนะครับมันเบียนกันนะ แล้วไปเบียนอยู่ในตำแหน่งที่4ของลัคนาเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากเลยนะครับมันเลยทำให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะมีในเรื่องของการใช้อารมณ์นิดนึงกับการที่อาจจะแบบ ต้องการนะครับเช่นบางคนก็รีบไปกู้ไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับอะไรแบบเนี้ยทั้งที่ตัวเองอาจจะยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเท่าไหร่เนี่ยแต่ก็รีบไปกู้เพราะอังคารราหูเนี่ยคือการใช้อารมณ์นะครับคืออยากได้อยากมีก็รีบเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับมันเลยทำให้ชาวธนูต้องมาเคร่งเครียดกับการหาเงินหาทองเพื่อที่จะไปโปะ หนี้โปะ สิ่งที่เราอยากจะมีความมั่นคงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะดวงดาวค่อนข้างสอดคล้องกันไปในทางนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้เสียขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกับคำพูดหรือปัญหากับอะไรบางสิ่งกับคนในครอบครัวแล้วอย่าขับรถเร็วนะครับอังคารราหูบางทีใจ เขาเรียกว่าตัดสินใจอะไรทำอะไรค่อนข้างว่องไวรวดเร็วเกินไปขับรถเร็วเกินไปต้องลด speed นะครับการขับรถลงแล้วก็ลด speed ในเรื่องของการที่จะต้องมีปัญหากับบุคคลอื่นนิดนึงนะครับในบ้านในครอบครัวเนาะ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูคือเรือนราศีกันครองด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยนะแล้วดาวพุธเนี่ยอยู่กับดาวศุกร์ด้วยนะครับอยู่ในช่วงประมาณวันที่15นะครับถึงวันที่25ดาวพุธนั้นจะอยู่ในภพเรือนปุตตะกัมมะปุตตะแปลว่าบางคนอาจจะมีการริเริ่มการคิดการสร้างสรรค์การมีโปรเจกต์สิ่งใหม่ๆนะครับกับการที่เราจะรังสรรค์ในเรื่องของการงานอยากจะพัฒนาอยากจะเติบโตอยากจะต่อยอดกับในเรื่องของการงานที่ดีมีความโดดเด่นได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบริวารนะครับกับคนรอบข้างทำให้เรามีความรู้สึกดีต่อใจคุณอาจจะมีความฮอตนะครับหรือมีการคิดการทำอะไรมักจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเพราะว่าดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุกันมันก็เลยทำให้ชาวธนูนั้นมีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆที่ทำอะไรก็มักจะมีคน support การช่วยเหลือการสนับสนุนอยู่เสมอๆแต่นะครับในช่วงวันที่ 25 พฤษภาเป็นต้นไปดาวการงานของคุณจะโคจรไปตกในภพเรือนอลินะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังในสิ่งที่เราดีเนี่ยมันจะมีข้อผิดพลาดหรืออาจจะมีอะไรให้เราต้องปรับต้องแก้ไขมากกว่าเดิมหรืออาจจะต้องพยายามอาสาในเรื่องของการคิดการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เราเหนื่อยแต่มันก็จะทำให้เรามีผลงานมีความอะไรที่มีความโดดเด่นในอนาคตข้างหน้าอะไรประมาณนี้ก็ต้องแลกกันนิดนึงนะครับแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าอาจจะเหนื่อยขึ้นมาและอาจจะต้องพยายาม ลดในเรื่องของการทำอะไรว่องไวแล้วก็ปรับแก้ไขนิดนึงแล้วคุณจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันเลยนะครับชาวธนูลัคนาธนูมีความรักความสัมพันธ์คือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลข4นะครับก็โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเช่นกันดาวการงานนะครับกับดาวความรักเป็นดาวดวงเดียวกันดาวการงานกับดาวความรักเนี่ยนะครับช่วงแรกอะนะ1ถึง25ไม่ใช่สิ15ถึง25ประมาณ10วันนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีมากกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีความใครที่โสดจะมีคนเข้าหาฮอตมากต่อให้คนมีคู่ก็จะมีคนเข้าหาแต่ใจเย็นก่อนนะครับเราก็ไม่ต้องไปเล่นตามเขาเนาะก็อาจจะมีคนมาชอบมาจีบมาอะไรแบบนี้บ้างหรือมีเสน่ห์มีเมตตามีคนมาชอบเราแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่อาจจะต้องระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่คนที่ไม่มีคู่อาจจะโชคดีเพราะเจอคนที่ดีหรือคนที่เข้ามาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับทำให้เราไม่โสดแต่คนที่ ไม่โสดอยู่แล้วอาจจะมีคนเข้ามามันอาจจะมีประเด็นมีปัญหาให้ต้องจัดการต้องแก้ไขนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่25นั้นดาว คู่ครองคนรักจะไปตกในภพเรือนอริ ทำให้ชาวธนูลัคนาธนูอาจจะต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์แต่ดาวคู่เนี่ยจะตกในเรือนอริเนี่ยประมาณแค่ไม่เกิน1เดือนนะครับมันเป็นแค่รายเดือนเนาะดังนั้นไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ราศีอื่นลัคนาอื่นเขาตกเป็นปีตกเป็น2ปีก็มีนะครับแต่ของคุณตกเป็นแค่1เดือนเนาะดังนั้นไม่ต้องรู้สึกอะไรมากมายเลยสิ่งที่คุณต้องปรับต้องแก้ไขต้องจูนกันเนี่ยนะให้ใช้สติกับการแก้ไขปัญหาอีกไม่นานนะครับดาวพุธเนี่ยจะมาอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาเป็นตำแหน่งที่มั่นคงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้1เดือนนะครับตั้งแต่วันที่25พฤษภาไป1เดือนให้คุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในช่วงนี้เป็นจังหวะอ่อนไหวและเซนซิทีฟง่ายแต่ถ้าเราปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม step คุณก็จะยังมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ในช่วงหลังจากวัน ประมาณเดือนหน้านะครับกลางเดือนหน้าไปแล้วเนี่ยคุณจะโอเคความรักจะลงตัวความรักจะดีงามมากขึ้นนั่นเองนะครับก็โอเคประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ